มีอะไรสวัสดีค่ะเจ้สแมนพอดีว่าหนูขอยืมเงินหน่อยค่ะไม่ให้ The y ask you how you are you just have to say that you're fine when you're not really fine จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัทจริงๆแล้วฉันคือนายกรัฐมนตรีบรูเฮเว่น Oh my god bro Show so your ass song, you should got get